ก็ฝากทุกคน อดใจรอ สักครู่นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะนานแค่ไหน แต่ว่าระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงวันที่จัดแฟนมีตนะครับ ทางผมแล้วก็ทางทีมงานของเรานะครับ ก็จะ คิด เอ่อ pattern ของแฟนมีตแล้วก็รวมไปถึงสิ่งที่ อยากทำให้แฟนๆทุกคนนะครับ ก็ สัญญาว่าจะทำอย่างสุดความสามารถแล้วก็ เอ่อ ทำให้แฟนมีตครั้งนี้เป็นแฟนมีตที่ น่าประทับใจให้ได้ครับผม เพราะว่านี่คือแฟนมีตครั้งแรกครั้งแรกของผมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ ฝาก Open Chat ด้วยนะครับ ยังเข้ามาได้นะครับผม มาคุยกันใน Open Chat นะครับ ไว้จะเข้าไปเล่นด้วยบ่อยๆนะครับ ระหว่างนี้ก็ รักษาตัวดีๆนะครับผมเพื่อมารอเจอกันนะครับ ในวันแฟนมีตนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค้างไว้สิบห้าวิ
ต้องบ๊ายบายครั้งไว้บ๊ายบาย